สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะไม่ได้มาสอนใช้โปรแกรมตัดต่อ หรือไม่ได้มาสอนตัดต่ออะไร หรือไม่ได้มาแจกอะไรทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าช่องของผมนะครับมีผู้ติดตามถึง 10,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ ก็ผมจะมาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามในช่องของผมนะครับให้ผมมาถึง 10,000 ผู้ติดตามนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบผมค่อนข้างไม่คาดคิดนะครับว่าผมจะมาถึง 10,000 ผู้ติดตามนะครับ ตอนทำแรกๆเนี่ยมันก็มีเริ่มท้อบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครติดตามผมมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าผมเคยโดนแฮ็กช่องไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ก็เลยกลัวๆนะครับในการที่จะเริ่มช่องใหม่แล้วเราต้องเริ่มตั้งแต่ศูนย์เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าช่องเก่าผมก็เริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับจนมีผู้ติดตามหลักพันเนี่ยแล้วก็โดนแฮ็กไปนะครับ แล้วพอมาช่องใหม่เนี่ยช่องเนี้ยช่องที่ผมลงคลิปนี้อยู่นะครับก็ค่อนข้างใช้เวลานานมากนะครับกว่าผู้ติดตามเนี่ยจะมาถึง 100 200 500 อะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้เวลาเป็นเดือนๆหลายเดือนนะครับแต่ก็มาถึงวันนี้จนได้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะติดตามผมต่อๆไปเรื่อยๆนะครับคลิปในช่องผมเนี่ยผมก็พยายามจะลงบ่อยๆลงทุกๆคลิปลงอะไรที่มีความรู้มีประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบในคลิปช่องของผมนะครับอนาคตผมก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อๆไปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนอะไรในช่องเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับหรือใครอยากจะถามอะไรจะพูดคุยอะไรมาคุยกับผมได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับที่ช่วยกันกดติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้มีผู้ติดตามถึง 10,000 ผู้ติดตามนะครับจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าผู้ติดตาม 10,000 คนก็อาจจะดูน้อยๆไปสำหรับบางคนนะแต่สำหรับผมสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเป็นก้าวที่สำคัญเลยนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับผมนะว่ากว่าจะมาถึง 10,000 ผู้ติดตามได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะทำคลิปอะไรลงไปแล้วผู้ติดตามก็มาเองก็ไม่ได้นะครับสำหรับผมผมคิดว่าค่อนข้างมีค่าสำหรับผมมากนะก็ขอบคุณนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ